ประวัติพระสุพรรณกัลยา พระสุพรรณกัลยาหรือพระสุวรรณกัลยาพระสุวรรณเทวีเป็นพระราชธิดาองค์ใหญ่ในสมเด็จพระมหาธรรมราชและพระวิสุทธิกษัตรีและเป็นพระโสธรเชษฐภคินีในสมเด็จพระนเรศมหารมมหาราชและสมเด็จพระเอกาทศประสูตินพระราชวังจันทร์เมืองพิษณุโลกเชื่อว่าพระนามเดิมคือพระองค์ทองท่านประสูติพ.ศ. 2095 ไม่แน่ชัดสิ้นพระชนราวปีพ.ศ. 2135 พระสวามีของพระนางคือพระเจ้าบุเรงนองพระบุตรคือเจ้าหญิงมินอทเวในพงศาวดารพม่าระบุว่าในปีพ.ศ. 2112 เจ้าฟ้าสองแควพระอิสริยศของพระมหาธรรมราชาเมื่อครั้งได้รับการสถาปนาจาก พระเจ้าบุเรงนองให้ขึ้นครองพิษณุโลกได้ถวายพระสุวรรณกัลยาซึ่งมีพระชันษา 17 ปีกับบริวารและนางสนมรวม 15 คนแก่พระเจ้าบุเรงนองโดยพระองค์ได้สถาปนาเป็นเจ้านางมีพระตำหนักและฉัตรส่วนพระองค์พระนางมีพระราชธิดาหนึ่งพระองค์กับพระเจ้าบุเรงนองทรงได้รับพระราชทานพระนามว่าเจ้านางพุนซีซึ่งมีความหมายว่าผู้มีสติปัญญาและพระบารมีแต่โดยมากจะรู้จักกันในพระนามเจ้านางเมงอทเวกรณีการสิ้นพระชนของพระนางสุพรรณกัลยาภายหลังจากที่พระเจ้าบุเรงนองสิ้นพระชนเมื่อพ.ศ. 2124 พระเจ้านันทบุเรงขึ้นครองราชแทนภายหลังจากที่ พระมหาอุปราชามังกชาชาสิ้นพระชนในพ.ศ. 2135 จากการทำสงครามยุทธหัตถีกับสมเด็จพระนเรศมหารมมหาราชซึ่งการสิ้นพระชนนั้นในพงศาวดารรวมถึงคำให้การต่างๆทั้งของไทยและของพม่าต่างมีข้อมูลที่แตกต่างกันออกไปเกี่ยวกับการสิ้นพระชนของพระนางสุพรรณกัลยาหลักฐานของไทยระบุว่าพระเจ้าหงสาวดีทรงพิโรธรับสั่งให้เอาตัวนายทัพนายกองที่ไปกับพระมหาอุปราชนั้นใส่คาย่างไฟให้ตายสิ้นแต่เท่านั้นยังไม่คลายพระพิโรธจึงเสด็จไปสู่ตำหนักพระสุพรรณกัลยาเอาพระแสงฟันพระนางสุพรรณกัลยากับพระราชธิดาของพระองค์สิ้นพระชนทั้งสอง พระองค์ส่วนหลักฐานของพม่าไม่ปรากฏการสิ้นพระชนในปีพ.ศ. 2135 ที่เกิดยุทธหัตถีพระนางสุพรรณกัลยาพระองค์น่าจะมีพระชันษา 40 ปีในช่วงสงครามพระสุพรรณกัลยามิได้ประทับอยู่ในหงสาวดีแต่ทรงประทับอยู่ในอังวะจนกระทั่งปีพ.ศ. 2137 พระเจ้าตองอูพระเจ้านยองยันและพระเจ้าเชียงใหม่ต่างแยกตัวเป็นอิสระจากหงสาวดีพระเจ้านยองยันได้เข้าครองกรุงอังวะที่เจ้าหญิงพิษณุโลกและพระมารดาประทับอยู่กล่าวถึงเจ้าหญิงพุนซีหรือเจ้าหญิงพิษณุโลกได้เสกสมรสกับเจ้าเกาลัดพระโอสของพระเจ้าอสังขยาเจ้าเมืองตลุก ซึ่งเป็นชาวไทยใหญ่เนื่องจากพระเจ้านยองยันนั้นเป็นโอรสองค์หนึ่งของพระเจ้าบุเรงนองทั้งยังมีความคุ้นเคยกับพระเจ้าอสังขยาบิดาของเจ้าเกาลัด จึงคาดได้ว่าภายใต้การปกครองของพระเจ้านยองยันพระสุพรรณกัลยารวมถึงเจ้าหญิงพิษณุโลกก็ยังทรงประทับอยู่ในนครอังวะอย่างปกติสุขจนกระทั่งสิ้นพระชนโดยมิได้ถูกปลงพระชนแต่อย่างใดนี่คือหลักฐานทางพม่าที่ขัดแย้งจากหลักฐานทางฝั่งของไทย อย่างไรก็ดีพระองค์ทรงเป็นเชื้อพระวงศ์ของสุโขทัยและทรงเป็นพระพี่นางขององค์สมเด็จพระนเรศมหารมมหาราช